เอาโดดโดดโดดขอสักตุ้มขอช็อตหนึ่งแล้วโดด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 เร็วถ่ายคลิปแล้วเร็วเร็วโดดโดดขอตุ้มหนึ่งตุ้มหนึ่ง <laughs> เอาไปตีลังกาด้วยตีลังกาด้วย <laughs> นี่น้ำอย่างกับชาเขียวสัตว์เล่นได้ไง <laughs> เอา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 ตามเดี๋ยวรถลุยไปเลยฝ่าไปเลยไป นี่ไงโอ้น้ำแรงว่ะไม่กล้าว่ะเดี๋ยวหาที่จอดดีกว่านะ พาเดินไปดู
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุน
โอเคก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปนะครับก็มีเกมนะครับเกมดีๆมาแนะนำนะครับเหมือนเดิมก็เป็นเกมนะครับจาก แอท เก้า เอส ซี จี นะครับเป็นเกมคีบตุ๊กตานะครับเล่นง่ายๆนะครับคีบตุ๊กตานะครับแบบนี้เห็นไหมเล่นง่ายๆนะครับก็คีบนะครับเห็นไหมได้ยี่สิบดอลลาร์อ่าอันนี้เกมนี้จะเป็นค่าเงินดอลลาร์นะฮะ อ่าคีบง่ายๆนะครับเล่นคีบตุ๊กตานะครับได้เงินจริงเนาะง่ายมากนะครับใครสนใจอยากเล่นเนาะก็สามารถ add เข้าไปเล่นอ่า add ไลน์นะครับเข้าไปที่ไลน์แล้วก็ add เก้า เอส ซี จี นะครับมีบริการฝากถอน TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็หากใครนะครับบอกมาจากช่องพี่อุ้ยหกร้อยจ้า สบายแล้วทีนี้โอเค หากใครนะครับสนใจอยากเล่นก็ add นะ add ไลน์ไปที่อ่าเก้าอ่า แอท เก้า เอส ซี จี นะครับบอกมาจากช่องพี่รับโบนัสไปเลยพิเศษนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเฉพาะสิบคนแรกนะสิบคนแรกที่ไปก่อนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครไม่ทันก็รับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บอกต่อก็รับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าและที่สำคัญนะครับบริการดีมากเออลอง add เข้าไปแล้วก็ทักไปดูนะบอกอยากเล่นเกมเหมือนพี่เกมคลิปตุ๊กตาอย่างนี้เนาะโอเคก็ ไปไปรับชมคลิปต่อเลย ฮัมฮัม โอเคครับก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีวัยรุ่นอินโดนีเซียทุกคนนะครับ <laughs> ทำไมต้องอินโดนีเซีย อันนี้ก็ หลังจากที่รอฝนเอ้ยฝนฝนว่ะฝนฝนโอ้โหไม่ได้ทำคลิปนานเพิ่งพูด ติดอ่างไปเลยอ่ะไอ้ยัดแม่
ก็ตกติดต่อกันนะครับสามอาทิตย์เลย
โอเคครับก็ขออภัยก่อนหน้านี้นะครับ พอดีอ่าพอดีเริ่มทำคลิปอ่ะพี่ลืมนะสำเภาเองแหละพี่ลืมเสียบไมค์นะครับ ก็อาจจะเสียงลมเข้านิดนึงเนาะ อ่าคลิปนี้นะครับก็เกริ่นๆพูดไปแล้วมันฟังไม่รู้เรื่องเนาะได้ยินแต่เสียงรถเนาะ
ช่วงมาเดี๋ยวพา
ก็จะพาไปนะครับไปดูอ่าน้ำท่วมเนาะ อ่าโอเคครับไปรับชมกันต่อเลย
ก็ขออภัยนะครับที่ห่างหายไปนาน โอ้เหงาเอ๊ มีมุมยิ้มยิ้มมุมปากด้วยเฮ้ยเขินจุงไม่รู้ไม่รู้ไอ้นี่หรือเปล่ามโนเองเปล่า ก่อนอื่นนะครับก็เติมน้ำมันก่อนเนาะ
มือแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายคนไหนที่
โอ้เหงา ร้อยหนึ่งครับ โอเค จึ๊บฝาพร้อมแล้วน้ำมันพร้อมแล้ว วิ่งมาสามขีด ระยะทางมันก็ไกลเอาเรื่องนะน่าจะยี่สิบโลอยู่อะ เข้าเปล่า โอ้เขามาขายของด้วยทางนี้ ไปดู สักแป๊บนะเดี๋ยวไปดูข้างหน้าดีกว่า ทำไมน้ำออกสีเหมือนสีช
าสีส้มๆวะ โอ้ ท่วมเยอะนะเนี่ย เอ้ยนี่ไอ้ตรงนี้ไม่ได้ท่วมหรอกมันเป็นเขื่อนนะฮะเป็นระบายน้ำเดี๋ยวมันมาจากทางนู้นอ่ะ ไปพาไปดูข้างในดีกว่า ไปดีกว่าเออเออลื่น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  รถไม่มีดอกยาง โอ้ยรถเยอะว่ะ โอ้ยรถเยอะมาก เย็ดเคมีคนมองว่ะ <laughs> โอ้ขายของด้วยโอ้โหสุดยอดเลย โอเคเราไปดูกันนะ ไปจ้าคนเยอะมากเลยทางนี้โอ้ท่วมอยู่นี่นี่ อ๋อนี่ไงน้ำท่วมตรงนี้ อ๋อตรงนี้นี่เอง เป็นแลนด์มาร์คสถานที่เที่ยวไปเลยเนาะ เราหาที่จอดรถก่อนนะพาเดินไปดูเดี๋ยวเอารถลุยไปเลยฝ่าไปเลยไป ยังไงโอ้น้ำแรงว่ะไม่กล้าว่ะเดี๋ยวหาที่จอดดีกว่านะ พาเดินไปดู จอดรถ
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุน
นี่ก็ได้มั้ง มีคนมองมาเขินนะ <laughs> จอดทางนี้ก็ได้มั้งไปพาเดินไปดูกัน ไปขี่รถไปดีกว่าขี้เกียจเดินว่ะ มันจะลื่นไหมเนี่ย เรารองเท้าแตะพร้อมแล้วนะพร้อมไปดู <laughs> ครับ โอ้มีแต่คนมองอ่ะเขินจังเลย โอ้เล่นน้ำด้วยลูก ตุ้มตามตุ้มตาม ไป <laughs> ฮะใช่ ทำคลิป อ่า ไหนพาลูกมาเหรอ โอ้โห โอเคฮะเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนไปได้ไหมข้างในเนี่ยได้ฮะ โอ้สุดยอดเลยนะ อันนี้ก็ล่อไปครึ่งล้อแล้ว <laughs> โอ้น้ำแรงอยู่นะเอาเรื่องเลยนะ โอ้ยรุ่นเยอะจัง พาไปดูน้ำได้ดูรถสวยๆแล้วค่ะนี้ โอ้คนเยอะ ไม่มียังไม่มาเลย <laughs> มีคนรู้จักอยู่นี่หว่า โอ้น้ำแรงอ๋อมีแค่นี้เองเหรอหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวข้างหน้ามีอีกโอ้มีแต่คนมองว่าเขินจังเลย เดี๋ยวคนมองนะโคตรเขินเลย <laughs> สุดแล้วเหรอแค่นี้เองเหรอ แค่นี้เองมั้งโอ้มีอีกมีอีกข้างหน้าน่าจะมีอีกนะ ยาวเลย โอ้ คนเยอะมากเลย เยอะมาก โอ้ มีแต่คนมองนะ เขินสุดๆเลย บิ๊กไบค์พามาเที่ยว ลุยน้ำ โอ้ย หลุดลอยแล้วตอนนี้ หลุดแล้ว เขินจัด เก็บอาการในหมวกกันน็อก โอ้ สุดยอดเลย อ๋อ นี่ไง อันนี้อะไรเนี่ย ศูนย์ศึกษา โอ้ เท่รถเขา ศูนย์วิจัยการศึกษาธรรมชาติของ โอ้โห ท่วมเลยข้างใน อ๋อ น่าจะสุดแล้วแหละ แค่นี้เองเหรอมั้ง สาวๆมอง โอ้ มาล้างรถ <laughs> น้ำฟรี <laughs> ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด ช้าๆนะน้ำกระเด็นใส่เขาเดี๋ยว โอ้ ถ่ายรูป <laughs> โอ้ มันก็หนักอยู่นะ มันประมาณข้อหนึ่งอ่ะ ข้อ ข้อตาตุ่มเท้าอ่ะเนาะ โอ้ อะไรเนี่ย เวสป้า เท่ยัง โอ้ โอ้ รถใครวะน่ะ อะไรวะน่ะ เอ็มสีชมพูเลย โอ้ น่ารักว่ะ หาที่จอดเขาถ่ายรูปหน่อย เอ ถ่าย ถ่ายรีวิวคร่าวๆให้ดูหน่อยดีกว่า แป๊บนึงเนาะ <laughs> ท่วมหนักอยู่ น่าจะลดลงแล้ว เนาะ เดี๋ยวพาเดินไปดู <laughs> เห็นสะดุดตา เจ้าของรถเหรอ ขอถ่ายหน่อยได้ไหม โอเคฮะ เห็นเด่นสะดุดตาขับมา ออกเป็นสติกเกอร์หรอก นะฮะ โอ้ รถผู้หญิงขับไม่น่า น่ารักเลย สีชมพู อืม โอเคฮะ ขอบคุณมากครับ <laughs> โอเค แวะแล้วนะ แวะแป๊บหนึ่งก็ยังดีอ่ะ <laughs> โอ้ หัวเถิก โอ้ หัวเถิก ขับผ่านมา หัวเถิกเยอะนะฮะ ร้อยยี่สิบห้า เยอะ โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปติดโทรศัพท์ไว้สักนิดก่อน น้ำน่าจะลดเยอะแล้วอ่ะ ว่าเห็นมันท่วมหนักนะเห็นเขาถ่ายรูปลงเฟซกันมันท่วมหนักเลยนะ โอ้สาวๆวัยรุ่นเยอะ ไปเรากลับได้แล้วแหละมั้ง โอ้ย อืม อ่าพามาดูวัยรุ่นเล่นน้ำ เขามาถ่ายรูปกันกลายเป็นแลนด์มาร์คที่ท่องเที่ยวไปทางงานน้ำท่วม <laughs> พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส <laughs> โอ้ยิ่งเย็นคนยิ่งเยอะว่ะ ก็ลึกอยู่นะน้ำดูดิ <laughs> ไม่รู้พูดอะไรเมื่อกี้เขาทักเดี๋ยวไปยักหน้าไปก่อน <laughs> คนรู้จัก โอ้หนักเลยท่วมครึ่งล้อเลยเวฟ ตรงนี้แหละน่าจะหนักสุด โอ้โห <laughs> คนรู้จักก็มีเนาะไม่รู้จักก็มายักหน้าไว้ก่อน <laughs> โอ้นอนเล่นเลยน้องคนนี้ โอ้ยจับปงจับปลาด้วย ห้ามให้อาหารลิงและสัตว์ป่าโอ้มีลิงด้วยแถวนี้ โอ้ดูเขาขายของกัน เอ็ดเค <laughs> โคตรคูลเลย <laughs> ในเมืองก็ท่วมนะฮะไม่ใช่มีแค่ที่นี่นะ ในเมืองก็ท่วมนะครับ ในเมืองก็จะเป็นริมคลองนะครับเป็นอ่าไทยมาเลนะ ตอนนี้เขากำแพงกั้นละ สร้างกำแพงกั้นแล้วเพราะว่ามันท่วมทุกปีเขาไม่ไหวเขาแล้วก็เลย แต่ก็กำแพงก็เอาไม่อยู่อยู่ดีนะฮะก็ท่วมอยู่ดี โอเค ก็ น่าจะจบคลิปแล้วแหละเนาะก็ไม่มีอะไรละอ่ะแถมบรรยากาศให้ดูอีกสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ น้ำท่วม <laughs> ท่วมป่าไม่ได้ท่วมเมือง เขินมากเลยจริงๆ แม่งมีแต่คนมองมองมันสายตาเดียวหมดเลย <laughs> เขินสุดๆเลยสมองสมองเลยหลุดไปแล้วอ่ะ เขินเขินเขินนะฮะ ธรรมดาแหละเนาะ เขาก็มองรถแปลกๆมันรถหาอะไรวะ ซี บี อาร์ จีนแดงนี่หว่า <laughs> เนี่ยฮะ ดังฝนหยุดเนี่ยสักพักนึงเนี่ยเนี่ยน้ำก็ขึ้นมานะพวกปลาไหลแล้วก็ปลาดุกลำพันนะฮะภาคใต้มีหน้านี้หน้าเดียวเนาะก็จะขึ้นมาหากินนะครับเนี่ยมาทงเบ็ดเนี่ย แถวบ้านคอยเอิ้นไส้เบ็ดแถวนี้โอ้ยปลานี่โตบอกฟี่ซ้ำแขนไม่บูดบ่อยากเลย นะฮะ ท่วม อุ้ย เฮียหลุม โอ้ยเปียกข้างหลังเปียก เนี่ยน้ำโอ้ โอ้นู่นเด็กน้อยเล่นน้ำไปจอดแวะเบิ่งจักบาทกันนะเด็กน้อยเล่นน้ำเนี่ย แวะดูสักหน่อยแวะดูสักหน่อยเด็กน้อยเล่นน้ำเนี่ย โอ้ยแต่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยเนี่ย <laughs> หล่มเมื่อเนี่ยโอ้ไม่หล่มเว้ย เอาโดดโดดโดดขอสักตุ้มขอช็อตหนึ่งเร็วโดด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 ให้พี่หน่อยเร็ว เร็วโดดเร็ว เร็วถ่ายคลิปเร็วเร็วเร็วโดดโดดขอตุ้มหนึ่งตุ้มหนึ่ง <laughs> เอาไปตีลังกาด้วย เอาเร็วตีลังกาด้วย นี่น้ำอย่างกระชายเขียวสัตว์เล่นได้ไง เอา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 ตามตามเอาเร็วเอาเร็วเอาขอใกล้ๆเอาเอาเร็วเอาเร็วเร็วเอาโดดเร็วโดดเร็ว โอ้โหสามคนไปแล้วเอาไปตีลังกาด้วย เอาเร็วตีลังกาด้วยเอา ฟู เอา ฟู ทำไมน้ำเป็นสีอย่างเงี้ย ฮะ อ๋อน้ำป่าใช่ไหม อ๋อน้ำป่าน้ำใบไม้แห้งเนาะ อ๋อครับทำคลิปครับ YouTube ครับ ฮะ ท็อฟฟี่สายบิดแดนระเบิด รู้จักไหม อ่าคนติดตามอ่าใช่ครับเอาเอาโดดอีกเอาเอาโดดอีกเอาเอาเอาหนาวไหมน้ำเย็นไหมเย็นไหมน้ำเอาโดดอีกสักตู้มา ฮะ ติ๊กเกอร์ยังไม่มาเลยเดี๋ยวมาค่อยไปเอากับพี่พี่อยู่โกลงนี่แหละ เราอยู่ไหน อยู่ อ๋อ รอดูในช่องเลยพี่แจ้งอีกทีหนึ่ง ครับผมโอเคขอบคุณมาก ครับผม
Over the edge, feel like I'm floating through the air.
สาวสาวเดินผ่านมาโอ้ยสาวสาวมีเหล่ตามองด้วยเขินจุง <laughs> สวยทะลุแมส damage รุนแรง โอ้โหอะไรวะเนี่ยเชียร์แค่อ่าสำหรับสาวๆนะครับที่อ่าทุกคนนะครับที่เข้ามาอ่าออกในคลิปเนาะก็ขออภัยนะครับที่เอาคลิปไปลงเนาะก็ขออนุญาตนะครับทุกคนเลยนะ ทำเพื่อความสนุกสนานนะครับ entertain คนดูเนาะ ให้เขาดู ว่าบ้านเราก็ <laughs> ถึงจะเป็นวิกฤตนะฮะก็เป็นโอกาสนะครับของพ่อค้าแม่ค้า <laughs> อ่าเอ้ยแชะชะ โอเค ก็ปิดคลิปนะครับกับภาพบรรยากาศสวยๆนะครับยามเย็นของโซนใต้นะครับหรือภาคใต้บ้านเรานะครับ ก็หากชอบคลิปพี่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามและกด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมนะ add ไปที่ ไลน์ อ่า แอด เก้า เอส ซี จี นะครับ บอกมาจากช่องพี่เนาะก็บริการดีแล้วครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วเจอกันใหม่นะครับปีหน้าคลิปหน้านะครับก็ ขอตัวลาไปก่อนกลับบ้านก่อนนะครับอาบน้ำก่อนดีกว่าเนาะเปียกแล้วหนาวแล้วโอเคสวัสดีครับ